เป็นไงบ้างครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมได้ย้ายวาฬเพชฌฆาตมาไว้อีกบ่อหนึ่งแล้ว เพราะว่าบ่อฝั่งนี้ที่ติดกับทะเลเปิด ผมจะเอาวาฬมาใส่อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าโห ตัวนั้นก็หาได้กว่าจะได้โอ้โหยากเย็นเหลือเกิน เนาะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เอางี้ดีกว่า ถ้าผมหาได้ก็ ผมขอนิดเดียวนะไม่มีอะไรมากนะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อย <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะครับกดให้หน่อย ส่วนคนที่กดติดตามแล้วก็แค่กดไลค์แค่นี้เองเนาะ ผมอยากได้สักแสนซับอะตอนนี้ผมได้ 80,000 กว่าแล้วอะ 83,000 84,000 อะ อีกแค่หมื่นกว่าๆเองนะครับแค่ท่านผู้ชมกด Subscribe ให้ผม คนละหนึ่งผมก็จะครบแน่ๆครับโอ้ยจะได้เหมือนคนอื่นเขาไม่ใช่อะไร โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละอุ้ยเดี๋ยวมืดก่อน เดี๋ยวผมจะไปตามหาวาฬเพชฌฆาตในทะเลเปิดแล้วนะครับ เอ้ย ไปเดี๋ยวมืดก่อนอ้าว <laughs> อืด เดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ อะไรครับเข็มทิศนั่นเอง <laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีเข็มทิศยังไงก็หลงนะครับ แล้วก็ต้อง บินไปด้วยอย่าพายเรือไปนะครับเสียเวลาเปล่า ต้องบินไป บินไปเลย โอเค ไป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 อุ้ยเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆครับแล้วมันจะอยู่ไหนนะ เปลี่ยนแสงก่อน <laughs> ไป มันเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเนาะ โอเค ภูเขาน้ำแข็งมีคนบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับภูเขาน้ำแข็ง จะจริงหรือเปล่า เอ้ยมีแต่ปลาอะไรก็ไม่รู้ ก่อนนะครับ วืบกระเบน เจอที่เธอนี่ก็ฉลาม เจอแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปง่ายๆนะครับ มีไหมมีไหมโอ้โห ไม่มีอะไรเลย แม่ ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะโอ้โห ไปอยู่ไหนครับเจ้าวาฬเพชฌฆาต โอ้ยฉันอยากเจอแกมากเลยอ่ะ เจอหน่อยนะ ผู้ชมจะได้กด Subscribe ให้ อุ้ย โอ้ยไม่มีจริงๆเหรอ เฮ้ย โอ้โหลืมไปว่า ต้องเหาะสูงๆหน่อย จะได้มองกว้างๆนะครับ โอ้ โห ท่านผู้ชมครับมันหายากมากเลยอะ โอ้ หายากจริงๆ ตาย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  โอ้ย มันจะมีไหมเนี่ย วาฬเพชฌฆาต เอ้ยหรือว่าวาฬอย่างอื่นก็ได้ อุ้ย พูดถึงก็เจอเลยสีขาว ว้าว โอ้โห เอาละเอาละเอาตัวนี้ก่อนเลย ครับท่านผู้ชมครับผมลงไปในน้ำก่อนนะครับ มันใช่วาฬเบลูก้าหรือเปล่าโอ้สวัสดีเป็นไงบ้าง สวัสดีโอ้โห เน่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  อู้ ไปสวนสัตว์กันดีกว่าไปไหมไปไหมไปไหมมีของกินด้วยไปไหม นะครับถ้าไม่ไปเราก็ต้อง เอาไงเดีย ต้องเขกหัวมัน <laughs> โหมันเร็วมากเลยอะ มันจะสู้เราไหม อุ้ยสู้ด้วยเอาละ ไปตามมา พุ่งไปเลยครับ มันอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ตามมาแล้วตามมาแล้วมาแล้ว ไปตามเข็มทิศนะครับ เข็มทิศชี้ไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นแล้วก็ต้องย้อนดูด้วยนะครับเผื่อมันตามไม่ทัน ว่าแล้วมันตามไม่ทันจริงด้วย เฮ้ย เสร็จแล้วเราก็ต้องลงด้วย โหมันเร็วมากเลย โหมันยากตรงนี้ที่จะเอามันตามมาเนี่ย โอ้โห มาตามมาตามมาเอาผิดด้านไปมานี่ทางนี้ อุ้ย ตอนยากเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้นะครับที่จะต้องคอย เหลียวหลังดูตลอดนะมาไหมมาไหมมาแล้วครับ ตามมาตามมา อุ้ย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  มาไหมเอ่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ด อุ้ยมาไหมมาไหมมาแล้วอู้ วูวูวูสุดยอดสุดยอดตามมาตามมาอีกตามมาอีก เฮ้ย มาไหมเอ่ยอุ้ยมาจริงเอ้ยมาด้วยมาด้วยมาด้วยละมาด้วยละมาด้วยละ ตามมานี่ตามมานี่ อุ้ยมาเร็วมากเลย สุดยอดสุดยอด เอาละเอาละ เฮ้ย มาไหมเอ่ย มาไหมเฮ้ย จะบอกนะแห้วอะ อุ้ยเสียดายแย่เลยนะถ้าแห้วนะ อุ้ยอยู่ไหนอะ อุ้ย อุ้ยจะมืดแล้วโอ้อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวก่อนนะขอปรับโหมดแสงก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไป เฮ้ยตามมาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ไหน นี่ไง ตามมานี่ เฮ้ย ตามมาสิ เฮ้ย โอ้โห ตามมาสิ เฮ้ย อุตส่าห์ตีนะ มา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  ตามมามาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลย มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตามตูดมาแล้วมาตรงนี้ มาตรงนี้ อ้าวเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาตรงนี้ครับ อุ้ย โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้วโอ้โห เฮ้ยลืมเปิดนี่ ตายตายตายทันไหมทันไหม ทันไหมครับทันไหมครับโอ้โห ลืมอะไรไม่ลืมลืมเปิดประตูอุ้ยลืมเปิดประตูน้ำอะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งไปนะ เฮ้ย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เฮ้ย อุ้ยยังไม่ไปโอ้ยโชคดีจริงๆ ใจเย็นนะใจเย็น ตามมาตามมา พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ตามมาเลยตามมาเลย อุ้ยมาแล้ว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  เอ้ยอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าเข้ามาเข้ามา เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันติดอะไรปะเฮ้ย โอ้ย ผิดทิศมามามานี่มานี่มานี่เข้ามานั่งใน เข้ามาสิครับ เฮ้ยมันมาไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันมาทำไมมาไม่ได้ เฮ้ย ตามมา ตามมาเลย มาเข้ามาในนี้เข้ามาข้างใน มาสิ เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าจะได้มีของกินเยอะแยะเลย เฮ้ยเฮ้ยมันติดอะไรอะ อุ้ย นี่ อุ้ย เปินผมพัง อุ้ยมันติดอะไรฮะ ท่านผู้ชมครับมันจะตายไหมครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยปิดก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป กว่าจะหาได้ ยากเย็นเหลือเกินเอาว่ามาช่องนี้ก็ได้มา ตามช่องนี้มา มาเลยมาเลยมาช่องนี้ก็ได้มา มา มา กว่าจะหาได้แหมสีขาวซะด้วย วาฬเบลูก้าหรือเปล่า อู้อย่าเพิ่งไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตามมาตามมา เดี๋ยวผู้ชมจะได้กด Subscribe ให้มามามาตามมาตามมาโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวโอ้ตรงนี้น้ำมันไหลแรง เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเข้ามาได้ไหม ติดอะไรอีกนิดเดียวมาดิมาเลย มา มา มาเข้ามา เข้ามาสิ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปใกล้แล้ว นิดเดียว มาได้ไหมมาได้ไหม มามามา มาสิ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ยอมเข้ามาโอ้โหฉลาดมากตัวเนี้ย โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะต้องล้อมแกก่อน โอ้ย อุ้ยมือไม้สั่นแล้วกว่าจะเจอ โอ้โห อู้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 สำเร็จอุ้ย โอ้ ยเหนื่อยมากตัวนี้ สุดยอดจริงๆโอ้โห โอ้ โอ้ย เหนื่อยจริงโอ้เอาเฮ้ยโผล่ได้อีกแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งเอ้ยอย่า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 โดยเด็ดขาด เข้าไปแหละเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเปิดไม่เอ้ยเออ เอาเข้าไปข้างใน นี่นะ ปิดซะเลย อุ้ย โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นด้วย เอ้ยโอ้โห โอ้โห มันติดอะไรอ่ะเอ้ยก่อนนะ อุ้ยเอ้ย อ้าว โธ่ ตาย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 มือไม้สั่นหมดเลยครับตอนนี้โอ้โห โอ้ โอ้ หมดไหมหมดไหมหมดไหมโอ้ สำเร็จครับแต่กว่าจะได้อะโอ้ แม่ ปิดซะเลยนี่แน่ ไม่ให้ออกละอุ้ย มีอีกไหม มีรูอีกนะครับตรงนี้มีไหมมีไหมมีไหม ถ้ามีก็ต้องปิดให้หมด เหนื่อยมาก เออ เออเออ โอเช่ ว้าว สุดยอดนะครับมีวาฬ2ตัวแล้วครับสีขาวกับสีดำวาฬเบลูก้าใช่ไหมตัวนี้ ว้าว สุดยอดเลยฮะเองอะจับยากมากเลยรู้ไหม อุ้ยแต่ภูมิใจมากที่ได้จับเองอะโห มาเรามาอยู่ด้วยกันเลยมาสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันมา ไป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 เดี๋ยวจะเปิดทางให้ครับ มาเลย เอ้ย เอ้ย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  นี่ มาเลย เข้ามาอยู่ด้วยกันได้สองตัว เดี๋ยวเราทดสอบให้อาหารมันซิมันจะกินไหม วาฬเบลูก้าเราไม่รู้ว่ามันกินอะไรเนาะ ลองทดสอบดูเนาะ เอาสัก เอาอะไรดี เอา วัวดีกว่าวัว ดูซิว่ามันจะกินไหม คือตื่นเต้นมากครับกดผิดกดถูกนะครับเมื่อกี้ ดูสิ เบลูก้าเอาไหมครับ โอ้โห โอ้โหเจอวาฬเพชฌฆาตดักก่อนเลยโอ้โหวิตัวใหญ่พอๆกันเนาะ แต่วาฬสีขาวมันจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ อุ้ยมี2ตัวแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดมากเลย โน่นสวยไหมครับสวยงามมากทั้ง2ตัวเลยโอ้ ว้าวมาเล่นด้วยกันด้วยไม่กัดกันด้วยว้าว เอ้ยอย่ากัดกันนะโว้ยเป็นเพื่อนกัน โอ้โห กว่าจะได้นะครับโอ้โห ต่อไปเราก็จะได้ทำสวนสัตว์ให้มันใหญ่กว่านี้นะครับเพื่อรองรับเจ้าสองตัวเนี่ย ไม่แน่นะครับอนาคตไปหาเพิ่มอีก นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กด Subscribe ให้หน่อยตามที่สัญญาไว้ถ้าผมหาได้กด Subscribe 1 Subscribe <laughs> แต่ถ้าใคร Subscribe แล้วก็กดไลค์ก็ได้นะครับ จะได้ถึงแสนเร็วๆนะครับ Subscribe ของผมเนี่ยตอนนี้ 80,000 กว่าแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแสนแล้วขอกำลังใจกับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด